สัปดาห์ดวงดี
สัปดาห์ดวงดีนะครับตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 22 ตุลานะครับ 2566 การงานการเงินความรักนะครับตั้งแต่วันจันทร์นะครับถึงวันอาทิตย์นะครับเราเริ่มคำพยากรณ์วันจันทร์แล้วก็บวกกับเลขเด็ดเลขแห่งมงคลด้วยนะครับอ่ะเรามาดูนะครับ คนวันจันทร์ได้ไพ่ The Fool นะครับThe Fool ถ้าเป็นลักษณะของการงาน ในอาชีพที่ถูกจริตและถูกโฉลกนะครับก็คือ การโรงแรมการท่องเที่ยว แอร์โฮสเตสนะครับหรืออาชีพ service และบริการโดยภาพรวมคืออาชีพของเซลล์นะครับถ้าธุรกิจที่ถูกจริตถูกโฉลกนะครับเป็น3จัดอันดับของความสำเร็จคือ ธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหาร แฟชั่นเสื้อผ้าจิวเวลรี่เครื่องประดับและ cosmetic beauty ทั้งหมดนะครับถ้าเป็นเรื่องของการงานที่มีการเปลี่ยนแปลงหมายถึงลาออกจากงานเปลี่ยนงานใหม่ได้งานใหม่หรือใช้คำว่าทำอาชีพอิสระจะประสบความสำเร็จ ในเรื่องของการเงินรายจ่ายของคนวันนี้จะมีเรื่องของการใช้จ่ายที่ ฟุ่มเฟือยต้องเปลี่ยนโครงสร้างของพฤติกรรมการใช้เงินถึงจะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะครับ ส่วนการเงินของคนวันนี้มีโอกาสมีโชคมีลาภมีเงินมีทองโดยเสน่หาโดยโชคลาภนับจากการถูกลอตเตอรี่หรือถูกรางวัลใหญ่ นะครับในเรื่องของความรัก หมายถึงการรักอิสระนะครับทั้งผู้ชายและผู้หญิงเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีจุดเริ่มต้นของการตัดสินใจตั้งใจใช้ชีวิตคู่ครอง นะครับก็อย่าเพิ่งรีบมี ความรักแบบจริงจังนะครับ เลขมงคล นะครับจะมีเลข089นะครับก็คือ0809นะครับ มาดูคน วันอังคารกันนะครับ วันอังคารได้ไพ่ The Lover นะครับในเรื่องของทางการงาน The Lover แปลว่าพุทธคุณเมตตามหานิยมแปลว่าเป็นที่รักของเจ้านาย เพื่อนร่วมงาน ลูกน้องลูกค้าและสามารถทำในสิ่งที่ประสบความสำเร็จของจุดเริ่มต้นที่หาตัวเองเจอนะครับในสิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับแล้วก็ทำอะไรที่มันถูกจริตถูกโฉลกจนใช้คำว่าเชื่อมโยงในเรื่องของทางการเงินที่รุ่งเรือง นะครับในลักษณะของการเงินความรุ่งเรืองคือ กระแสเงินสดสภาพคล่องทางการเงินเงินไม่ขาดมือและจะมีทั้งเงินสดเงินหมุนเวียนและมีทรัพย์สินในเรื่องของความรัก The Lover แปลว่าสมหวังในความรักเกิดจาก การที่เราโสดแล้วมีความรักครั้งใหม่การที่เรารักตัวเองแล้วมีความรักครั้งใหม่การที่เราตัดสินใจที่มีความสุขกับความรัก ของคนในครอบครัวหรือสังคมเป็น การสนับสนุนในการตัดสินใจนะครับนะและเลขเด็ดเลขมงคลคนวันอังคารจะมีเลข 6 นะครับ 09 ก็คือ 69 กับ 09 นะครับอ่ะมาดูคนวันพุธครับ คนวันพุธได้ให้ True of Wands True of Wands ในคำพยากรณ์ในลักษณะของทางการงานหมายถึงความสำเร็จในเรื่อง partner เราได้ตั้งแต่องค์กร เพื่อร่วมงานคู่รักครอบครัวพี่น้องเพื่อนในการทำธุรกิจร่วมกันจะประสบความสำเร็จการเติบโตและความก้าวหน้าในองค์กรนอกองค์กรงานอิสระการลงทุนพ่อค้าแม่ค้าทั่วไปรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ในเรื่องของการเงินคนวันพุธจะมีโชคลาภนะครับก้อนใหญ่ก้อนโตอย่างมหาศาลถึงขั้นปลดหนี้ปลดล็อกปลดภาระทั้งหมด นะไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวันและพุธกลางคืนและได้เงินมาแล้วก็จะเอาเงินเนี้ยไป ทำบุญนะครับทำบุญหรือทัวร์ บุญอย่างมีความสุขในเรื่องของความรักแปลว่าอยู่ในช่วงเจอคนที่ใช่เจอคนที่ถูกใจเจอคนที่มีความสัมพันธ์ส่งเสริมโชคชะตานะครับมั่นคง เลขนำโชคของคนวันพุธนะครับเป็นเลขที่เกี่ยวกับ Lucky Number ของเลข2นะครับคือ2522ก็คือรวม3ตัวแล้วก็คือ522นะครับอ่ะคนวันพฤหัสได้ไพ่ Chariot นะครับ ไพ่ Chariot เป็นไพ่ที่อยู่ในคำพยากรณ์ว่าสายป่านขององค์กรที่เติบโตและมีความมั่นคงแปลว่าคุณกำลังอยู่ในงานขององค์กรที่มีสายป่านยาวอยู่จนเกษียณไม่ว่าจะเป็นองค์กรเอกชนนะครับบริษัทต่างประเทศองค์กรที่เกี่ยวกับรัฐวิสาหกิจองค์กรที่เกี่ยวกับราชการถ้าอยู่ในช่วงของทหารตำรวจอาจารย์แพทย์พยาบาลได้หมดหรือแม้กระทั่งเซลล์หรือการค้าขายอิสระทำงานอิสระนะครับนี่คือความรุ่งเรืองของทางการงานที่สายป่านยาว และสายป่านยาวส่งผลให้มีรายได้มากกว่ารายจ่ายและมีความมั่นคงในเรื่องของเศรษฐกิจของตัวเองคือปลดล็อกภาระหนี้สินหมดในระบบนอกระบบนะครับแล้วก็มีเรื่องของการวางแผนทางการเงินในการซื้อทรัพย์สิน นะครับในเรื่องของความรัก นะครับในเรื่องของความรักได้ไพ่ชลอตนะครับเป็นไพ่ที่ถูกพยากรณ์ในเรื่องของคู่ครองที่อยู่ในต่างถิ่นต่างแดนนะครับทำให้เกิดความสมหวังในความรักเปรียบเสมือนพรหมลิขิตและคู่แท้นะครับเลข lucky number ของคุณมีดาวที่เกี่ยวข้อง กับ เลข 7นะเพราะฉะนั้นคุณจะมี 7476 นะครับ3ตัวคือ 674 โอเคครับ มาดูคนวันศุกร์กันครับคุณได้ไพ่8คทา8คทาแปลว่ารัก รุ่งรวยล่ำซำแปลว่าความรักในทางการงานนะครับรุ่งเรืองในทางการงาน นะครับร่ำรวยในทางการงานแปลว่าอะไรแปลว่าถูกจริตถูกโฉลกมีการส่งเสริมเป็นดวงชะตาที่มีความสุขต่อการทำงานได้เงินเยอะทำงานน้อยได้เงินเยอะอะไรประมาณนี้เลยนะครับและมีการเติบโตและก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเป็นดวงที่สวนกระแสทางด้านการงานธุรกิจการลงทุนในเรื่องของการเงิน จะกลายเป็นผู้มีฐานะและมั่นคงเป็นเศรษฐีใหม่ เป็นคนที่มีความสุขกับหนี้สินไม่มีเปรียบเสมือนลาภอันประเสริฐในเรื่องของความรักอยู่ในช่วงของคบหาดูใจนะครับเป็นลักษณะของความรักที่สุขสมหวังโอกาสการเป็นเนื้อคู่คู่ครองมีสูงทั้งคนโสดคนเลิกลาหย่าร้างคนอกหักรักคุดหรือคนที่ไม่เคยมีแฟนสมหวังในความรักนะครับเลขมงคลของคนวันนี้วันพฤหัสก็คือดาวเลข8ก็คือ นะครับ018นะครับได้แก่08และ18ฟันธงครับ คนวันศุกร์นะครับได้ไพ่3เหรียญ
เมื่อกี้วันศุกร์แล้ว ต่อไปวันเสาร์
คนวันเสาร์นะครับคนวันเสาร์ได้ไพ่3เหรียญ3เหรียญเป็นไพ่ที่ถูกพยากรณ์ในเรื่องของคอมมิชชั่นดอกเบี้ยโบนัสปันผลแปลว่าอะไรแปลว่าทางการงานของคุณอยู่ในลักษณะของอาชีพ เซลล์เจ้าของธุรกิจการเป็นนักลงทุนนะครับและมีความสุขกับความเติบโตและความก้าวหน้าในระดับรายได้ที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะเพราะฉะนั้นความก้าวหน้าของทางการงานของคุณแปลว่าได้รับโอกาสและไม่เสียโอกาสนะครับทำให้ความสำเร็จของทางการเงินคุณสามารถต่อยอดทั้งงานประจำการลงทุนเจ้าของธุรกิจอาชีพอิสระ ในระดับรายได้ที่สูงมากคุณสามารถจับเงินล้านในสำหรับคนวันเสาร์และใครที่ติดหนี้ได้หนี้คืนนะครับใครที่มีหนี้ได้เคลียร์หนี้ใครที่วางแผนเก็บเงินจะได้เก็บเงินนะครับในเรื่องของความรักแปลว่าส่งเสริมซึ่งกันและกัน โสดมีโอกาสใช้ชีวิตคู่แต่งงานแต่งงานมีบุตรมีทายาทและ ความรักที่ไม่สมหวังจะกลับมาเริ่มต้นสมหวังเลขเด็ดของคุณ นะครับก็คือเลขมงคลคือเลข3ได้แก่35นะครับและ36นะครับรวมกันแล้วก็เป็น635โอเคคนวันอาทิตย์ครับ คนวันอาทิตย์ได้ไพ่ Six of Cups นะครับแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาแก้ไขในปัญหาเก่าได้จบสิ้นเช่นปัญหาของงานที่ค้าคางปัญหาของคนในความไม่เข้าใจในเรื่องเจ้านายลูกน้องเพื่อนร่วมงานลูกค้าที่เคลียร์ปัญหาจนเข้าใจเป็นกัลยาณมิตรที่ดีในเรื่องของการงานและส่งเสริมความรุ่งเรืองของการงานก็คืออยู่ในองค์กรเดิมและเติบโตและถ้าเปลี่ยนองค์กรใหม่ต้องเป็นงานสายเดิมและประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินแปลว่าบุญเก่ากรรมเก่าวาสนาเก่าใช้เงินของเก่าที่มีบุญบารมีคำว่าเงินเก่าคือเงินเทวดาเช่นมีโชคมีลาภมีเงินมีทองตลอดเวลาไม่เคยขาดมือนะแปลว่าล้มก็ไม่ล้มนะครับยืนก็ยืนต่อได้แปลว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของ งานส่งเสริมเงินนะครับและความรักแปลว่า Six of Cups แปลว่าความรักในปัจจุบัน ถ้ามีการคบหาอยู่แปลว่าใช่และดี โสดแปลว่าเจอแล้วใช่และดีนะครับมีการวางแผนอนาคตการใช้ชีวิตคู่ระยะยาวที่โอกาสเลิกลาหย่าร้างจะไม่มีเลข Lucky Number ของคุณในเลขมงคลก็คือมีดาวที่เกี่ยวกับ เลข 6 ก็คือ 61 และ 69 3 ตัวก็คือนะครับ 961 นะครับทั้งหมด 7 วัน สวัสดีครับจากผมหมอแอ้เดอะเมจิกแมนครับ